ทำสี่อย่างนี้แก้ชวนคนไม่ได้ ขายของไม่เป็น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่าย แล้วประสบปัญหาชวนคนไม่ได้ ขายสินค้าไม่เป็น ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ในการทำธุรกิจเครือข่าย บริษัทขายตรง หรือทีมงานที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่ มักจะมีการจัดอบรมในการเริ่มต้นทำธุรกิจให้กับสมาชิกใหม่ ได้รู้จักกับสินค้าแผนธุรกิจของบริษัท เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะนำไปใช้ในการทำธุรกิจ องค์กร The Pink เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างขององค์กรที่เป็นตัวแทนของทีมงานที่มีการพัฒนาสมาชิก โดยเฉพาะสมาชิกใหม่ให้สามารถทำธุรกิจให้สำเร็จได้ โดยมีระบบที่สามารถช่วยเหลือสมาชิกที่ยังไม่สามารถชวนคนมาร่วมทำธุรกิจได้ หรือขายสินค้ายังไม่เป็น สามารถที่จะนำตัวเองและผู้มุ่งหวัง หรือทีมงานของตัวเอง เข้าเรียนรู้ได้ในระบบ หก วงกลมสู่ความสำเร็จ วงกลมที่สอง คอร์ส สี่ วิชาพัฒนาผู้นำ เพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง โดยทำ สี่ อย่างนี้ หนึ่ง เรียนรู้วิชาสินค้า คอร์ส สี่ วิชาพัฒนาผู้นำเป็นคอร์สที่ใช้เวลา หนึ่ง วันในการเรียนรู้ สี่ อย่างที่จำเป็นในการขายของและการชวนคน โดยเริ่มต้นจากการเรียนรู้เรื่องของสินค้าของบริษัทว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้อย่างไร โดยจะต้องเรียนรู้จากการรับฟังคำบรรยายและลงมือปฏิบัติในการฝึกอธิบายสินค้า สอง เรียนรู้แผนธุรกิจเพื่อให้นักธุรกิจเข้าใจที่มาของรายได้และเงื่อนไขการจ่ายรายได้ตามแผนธุรกิจของบริษัท รวมทั้งต้องลงมือฝึกปฏิบัติการอธิบายแผนธุรกิจเป็นการเบื้องต้น เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงในการทำธุรกิจ สาม เรียนรู้การแบ่งปันประสบการณ์ หรือการแชร์ประสบการณ์ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประสบการณ์การใช้สินค้าระหว่างกันของสมาชิก เพื่อให้เกิดความมั่นใจในผลลัพธ์ของสินค้า และสามารถนำเอาเรื่องราวที่ได้รับไปเป็นตัวอย่างในการบอกต่อเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับประสบการณ์การใช้สินค้าให้กับผู้มุ่งหวังได้ สี่ เรียนรู้การเป็นพิธีกร เพราะนอกจากนักธุรกิจจะได้นำเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปพัฒนาตนเองในการทำงานขายของชวนคนในวงกลมที่หนึ่งแล้ว นักธุรกิจยังต้องทำหน้าที่ในการจัดประชุมย่อยหรือที่เรียกว่า House Meeting อีกด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้เรียนรู้ในทักษะศิลปะการพูดในที่ชุมชนและการเป็นพิธีกรด้วย นี่เป็นวิธีการเรียนรู้ สี่ อย่างที่คุณต้องฝึกฝนเพื่อที่จะแก้ปัญหาการชวนคนไม่ได้ ขายของไม่เป็นครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ